ค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ มาพบกับเจนจ๋ารีวิวอีกแล้วนะคะ วันนี้เจนเอารถผ่อนสบาย ราคาดีมาเสิร์ฟให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เจนหน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ส่วนใครที่อยากชมคันไหนนะคะ พี่ๆสามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ เจนจะไปถ่ายให้เนาะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดรอบคันกันเลยนะคะ คันนี้จะเป็น Toyota Vios หนึ่งจุด ห้า จี จะเป็นปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ เอ่อคันนี้เนี่ยจะเป็นโฉม minor change แล้วด้วยนะคะ ด้านหน้ามาเริ่มกันเลย พี่ๆจะได้เป็นทะเบียนนี้นะคะ เป็น แปดกไก่ดชดาสองสามหกหก แบบนี้นะคะ แล้วก็โฉม minor change เนี่ยด้านหน้าเขาจะได้เป็นกระจังหน้า สาม เส้นนะคะ แบบนี้สีโครเมียมแบบนี้นะคะ ไฟด้านหน้าพี่ๆจะได้เป็นไฟหลอดไฮโดรเจนแบบนี้นะคะ นี่ซูมให้ดูเลย ยังใสๆนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบนี้นะคะ ไม่มีรอยชน ไม่มีรอยแตกเลยโฉมนี้นะคะเขาจะให้ไฟตัดหมอกมาด้วยแบบนี้ คันนี้มีตกแต่งสเกิร์ตนิดหน่อยนะคะ รอบคันจะเอ่อออกแนวเป็นทรงสปอร์ตนิดนึงนะคะ นี่แบบนี้ เดี๋ยวให้เดี๋ยวเจนให้ดูรายละเอียดรอบคัน แล้วก็คันนี้เนี่ยเขาจะมีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะคะ เป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้า สอง จุดแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังอีก สอง จุด เดี๋ยวเจนจะพาไปดูนะคะ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ด้วย นี่นะคะ ไฟฝั่งนี้ก็ยังสภาพสวยเดิมๆเลยนะคะ ขอการันตีเลยนะคะว่าร้านเราเนี่ยรถเป็นรถสภาพเดิมโครงสร้างเดิมสีเดิมนะคะ พี่ๆค่ะไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแน่นอนนะคะ รับประกันเลย ถ้าชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเจนไม่เอามาขายให้แน่นอนนะคะ ใครอยากได้รถสภาพดีราคาถูก คันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท พี่ๆผ่อนเริ่มต้นแค่ สี่พัน เท่านั้นนะคะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ มาต่อกันที่ยางนะคะ พี่ๆค่ะคันนี้พี่ๆจะได้เป็นล้อแม็ก สิบห้านะคะ เดิมๆจากโรงงานเป็นปี ยี่สิบ คันนี้ ใช่ พี่ๆจะได้เป็นปี ยี่สิบ นะคะ เป็นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานเนี่ย มีตราโตโยต้าตรงนี้ มีหัวน็อตสี่รูแบบนี้นะคะ เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานทั้งสี่ล้อนะคะ อามาต่อกันที่กระจกข้างนะคะ กระจกเนี่ยจะเป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ สีเดียวกับตัวรถ มี built-in ไฟเลี้ยวมาให้แบบนี้แล้วนะคะ ด้านข้างไม่มีรอยเลยนะคะ เนี่ยมีมีตกแต่งสเกิร์ตมาให้นิดนึงพี่พี่เห็นไหม แบบนี้เลยนะคะ ใครที่สนใจโทรมาได้ที่เบอร์ที่เจนให้ไว้นะคะ ศูนย์ หก สี่ สี่ เก้า เจ็ด สาม หก ห้า ห้า เบอร์เนี้ย add ไลน์ได้นะคะ เดี๋ยวมาต่อกันที่กระจกนะคะ กระจกเป็น part เดิมจากโรงงานแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยพี่พี่เห็นไหม มาต่อกันที่ด้ามจับ พี่พี่จะได้เป็นด้ามจับแบบนี้นะคะ สีเดียวกับตัวรถ เป็นกระจก part เดิมจากโรงงานทั้งสี่ใบนะคะ ทั้งสี่บานสี่ทั้งสี่ใบอะไร คันนี้นะคะ อย่างที่แจ้งเลยพี่ๆจะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ทั้งสี่ล้อ แล้วก็มีตกแต่งสเกิร์ตเล็กน้อยด้านหลังตรงนี้นะคะ ไฟด้านหลัง ไฟด้านหลังพี่ๆจะได้เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็โฉม Minor Change เนี่ยเขาจะมี สามขีดแบบเนี้ยมาให้ด้วย สวยๆแบบนี้นะคะ ไฟยังสภาพดีไม่ชนไม่แตกนะคะ แล้วก็ด้านหลังเมื่อกี้ที่แจ้งไปว่ามีเซ็นเซอร์สี่จุดก็คือมีด้านหน้าสองจุด แล้วก็มีด้านหลังอีกสองจุดนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นไฟทับทิมนะคะ มีแต่งโครเมียมตรงนี้เล็กน้อยนะคะ คันนี้มีกล้องถอยมาให้ด้วยนี่นะคะ มีตกแต่งสปอยเลอร์นิดนึงนะคะ ด้านหลัง มีสปอยเลอร์ตรงนี้แล้วก็ไฟ เอ่อจะเป็นไฟเบรกดวงที่สามนะคะ อยู่ด้านในเนาะ เดี๋ยวเจนจะเปิดฝากระโปรงให้พี่ๆดูนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเค ภายด้าน ภายในรถด้านหลังนะคะ จะกว้างขวางแบบนี้เลย เก็บของได้จุใจนะคะ พี่ๆดูได้เลยว่ามันเป็นโครงสร้างเดิมสีเดิมจริงๆนะคะ ร้านเราขอรับประกันเลย นี่ แล้วก็เรามียางอะไหล่แถมให้ด้วยนะคะ มีแผ่นยางรองมาให้แบบนี้แล้ว แล้วก็มียางอะไหล่แถมให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่นะคะ ยางอะไหล่จะอยู่ด้านล่างแบบนี้นะคะ อุปกรณ์ครบ ทุกอย่างครบนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลย ด้านซื้อรถกับเจนอะคุ้มแน่นอน ได้รถสภาพดีด้วย ราคาถูกด้วย เดี๋ยวมาต่อกันที่ที่นั่งผู้โดยสารด้านในนะคะ เริ่มกันที่ด้านหลัง ผู้โดยสารด้านหลังก่อนแล้วกัน ที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ภายในจะตกแต่งสีดำแบบนี้ มีที่วางแก้วให้หนึ่งใบตรงนี้นะคะ นี่เลย แล้วก็ อุ๊ย เอื้อมไม่ถึง ขออนุญาต <laughs> ขออนุญาตขึ้นมานั่งบนรถนะคะ นี่เลย ตรงนี้จะตกแต่งเป็นสีเงินนะคะ เบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำ กว้างขวางแบบนี้เลย นั่งสองคนก็คือกำลังดีกำลังสบาย เจนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ หัวไม่ติดนะคะ พี่ๆ ตรงนี้เนี่ยจะเป็น ที่วางแก้วอีกหนึ่งใบ แล้วก็จะมีวางตรงเมื่อกี้ที่เจนให้ดูอีกหนึ่งใบนะคะ ก็วางได้สองใบพอดีเนาะ นั่งสองคน มีเบลต์มาให้นะคะ รถยังสภาพเดิม เบาะยังสวยเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเจนจะให้ไปดูด้านหน้ากันนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้าที่นั่งคนขับกัน ขออนุญาตออกจากรถ ใครที่สนใจนะคะ สามารถโทรมาได้เบอร์ที่เจนแจ้งไว้นะคะ หรือว่าตรงช่อง description เนี่ยเจนก็มีช่องทางติดต่อไว้ให้พี่ๆนะคะ เผื่อใครที่ฟังไม่ทันไม่อยากกอคลิปนะคะ สามารถดูที่ช่องด้านล่างได้เนาะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ที่นั่งผู้โดยสารด้านในนะคะ ด้านคนขับเนี่ย ขอสตาร์ทรถก่อน จะได้ โอเค มาถึงฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ เริ่มที่พวงมาลัยกันเลยคันนี้จะได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบนี้นะคะ มีปรับเสียงปรับอะไรตรงนี้เนาะปรับโหมด แล้วก็อุ๊ยขอปิดเสียงก่อน เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า คลิปจะบินไหม <laughs> มาต่อนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นโฉม minor change เนี่ยพวงมาลัยเขาจะตัดมาแบบนี้ จะเป็นพวงมาลัยที่ตัดมาแล้วแบบนี้นะคะ แล้วก็เมื่อกี้วิทยุมันติดแล้วเนาะ โฉมเนี้ยเอ่อตรงคอนโซลเนี่ยเขาจะอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ คอนโซลหน้าหน้าปัดเขาจะอยู่ตรงกลางนะคะ คันนี้เนี่ยจะเป็นวิทยุ เอฟ เอ็ม แล้วก็ใส่ ซี ดี เอ็ม พี สาม ได้นะคะ มาต่อกันที่แอร์คันนี้จะเป็นแอร์ manual นะคะ ปรับได้แอร์แรงเย็นฉ่ำเลยตีหน้าเลยตอนนี้ มาต่อกันที่เกียร์คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ พี่ๆจะได้เป็นเกียร์ออโต้ไป มีเบรกมือ แล้วก็ฝั่งด้านที่นั่งผู้โดยสารเนี่ย อ๋อ คันนี้จะมีระบบแอร์แบ็กสองใบนะคะ จะมีตรงนี้หนึ่งใบ แล้วก็จะมีตรงนี้หนึ่งใบ โอเค ตรงนี้นะคะจะมีช่องใส่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ใส่ของจิกจิกจุกจิกเล็กๆอะค่ะ สำหรับแบบอะอย่างเจนอะเป็นผู้หญิงเนี้ย ก็จะมีของเยอะในรถ ชอบเอาของไว้ในรถ ก็จะตรงไหนใส่ได้ก็จะใส่หมดเลยนะคะ ถือว่าเก็บของได้เยอะนะ เพราะว่า เนี่ยมีตรงนี้อีกอะเนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็เก็บของได้นะคะ ฝั่งด้านที่นั่งข้างคนขับก็มีมาให้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านบนนะคะ คันนี้กระจกรู้สึกว่าจะเป็นกระจกที่เจ้าของเขาเปลี่ยนมานะคะ ไฟยังติดนะคะ ยังสภาพดีใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ เป็นเบาะหนังนั่งสบายกว้างขวางนะคะ แอร์จะเป็นแอร์กลมๆแบบนี้ แล้วก็เขาจะมีลำโพงแถมมาให้ด้วย ไม่ใช่แถมสิ มีลำโพงติดมาตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่างที่แจ้งไปเมื่อตอนต้นคลิปว่ากระจกจะเป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ ปรับตรงนี้ที่ปรับกระจกจะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่กระจกพับไฟฟ้านะคะ ด้านข้างประตูคนขับก็จะเป็น เอ่อที่พับกระจกออโต้อย่างที่ทราบกันอยู่แล้ว ให้ดูสภาพรถข้างในนะคะ ว่ายังใหม่รถประมาณ สิบเอ็ด ปี สิบสอง ปีอะสภาพนี้ถือว่าสวยมาก โครงสร้างยังเดิม สียังเดิม ทุกอย่างยังเดิม เก็บงานแค่เล็กๆน้อยๆนะคะ คันนี้ถือว่าสภาพดีมากแล้วก็คุ้มราคานะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนแค่ สี่พัน ผ่อนเท่ามอไซค์เลย แต่ว่ากันฝนได้ ช่วงนี้หน้าฝนแล้วด้วยนะคะ เจนคิดว่าคุ้ม ใครที่อยากจองเนี่ย โทรเข้ามาจองก่อนได้เลยนะคะ ร้านเราจองรถแค่หลักพันเองพี่ๆค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านบน นี่ แล้วก็จะมีกระจกตรงนี้ อีกบานหนึ่ง แบบนี้ เดี๋ยวเจนจะพาไปดูห้องเครื่องข้างหน้ากันนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันเลยค่ะ มาต่อกันที่เครื่องยนต์ด้านหน้าเลยนะคะ พี่ๆจะได้เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ แบบนี้ คันนี้จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ รองรับ อี ยี่สิบ แล้วด้วยนะคะ แล้วก็โซฮอลเก้าหนึ่งเก้าห้า นะคะ พี่ๆเติมได้เลยคันนี้ เดี๋ยวให้ดูโครงสร้างนิดนึงว่าเป็นโครงสร้างเดิมจริงๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดู เป็นโครงสร้างเดิมเลยนะคะ ไม่ชน ไม่บุบ ไม่ยุบ มั่นใจได้เลยนะคะ เป็นโครงสร้างเดิม จากโรงงานสีเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำนะ เจนให้ดูเลย เนี่ย ไอแผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่ในสภาพดีเลย คันนี้ได้ไปคุ้ม คุ้มมากจริงๆ เพราะว่าผ่อนแค่ สี่พัน ผ่อนเท่ามอไซค์เลยพี่ๆค่ะ มอไซค์บางคันนะเดี๋ยวนี้ผ่อน ห้าพัน ห้าพันห้าร้อย แล้วนะคะ เจนให้ดูเลย ยังอยู่ในสภาพเดิมนะคะ อันไหน ที่มันเป็นรอยอ่ะรถรถมันเก่าอะนะคะ ก็ต้องพูดพูดตามตรงว่ารถมือสองรถมันรถมันใช้งานมาแล้ว อันไหนที่เป็นรอย ร้านเราเก็บให้นะคะ มันไม่ต้องห่วงเลย ก่อนพี่ๆจะมารับรถไปอ่ะเราปรับสภาพให้แน่นอนอยู่แล้ว รับสภาพ คือเจนเอามาถ่ายให้ดูเนี่ยมันเป็นสภาพเดิมใช่ไหมแต่พอพี่ๆจองรถเข้ามาซื้อรถเข้ามาเนี่ย ก็จะส่งทำสปาให้เลยวันมารับรถก็คือรับรถกลับไปแบบกิ้งๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยว วันนี้เจนต้องไปก่อน แล้วก็พี่ๆอยากดูคันไหนเนี่ยคอมเมนต์ไว้นะคะสำหรับคันนี้ Toyota Vios หนึ่งจุด ห้า จี ปี สองพันสิบเอ็ด สีขาว ราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน สี่พัน เท่านั้น เริ่มต้น สี่พัน นะคะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษให้ มีดอกเบี้ยพิเศษให้นะคะ มีของแถมให้จุกๆ ใครที่อยากซื้อติดต่อเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สี่ เก้า เจ็ด สาม หก ห้า ห้า นะคะ หรือช่องทางติดต่อด้านล่างในช่อง description ก็ติดต่อมาได้นะคะ วันนี้จะพูดงงๆนิดนึงเมื่อคืนนอนน้อยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามจนจบ เดี๋ยวคลิปหน้าเจนจะมาให้ดูคันไหนกันอีก ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ